สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติพันธุ์ เลิศเกษมครับ แผลที่เท้าที่ขาเนี่ยมีความสำคัญนะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าเราเดินเนี่ยสิ่งที่มีโอกาสได้รับบาดเจ็บนะฮะหรือบังเอิญไปเหยียบนู่นเหยียบนี่นะฮะสำคัญที่สุดก็คือเท้าเรานี่แหละครับ เพราะว่าเท้าเราเนี่ยจะต้องเดินไป สัมผัสพื้น เพราะฉะนั้นเท้าเนี่ย ถ้าเรามีโรคที่เป็นโรคพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสทำให้แผลไม่หายได้เป็นแผลเรื้อรังได้ครับ แผลเรื้อรังเนี่ยคือสังเกตง่ายๆครับแผลเราโดยปกตินะฮะถูกอะไรบาดนิดๆหน่อยๆเนี่ย ภายใน 4 สัปดาห์เนี่ยก็ควรจะหายแล้วครับถ้าเมื่อไหร่ 4 สัปดาห์และแผลไม่หาย เราจะให้นิยามว่าแผลเรื้อรัง ซึ่งแผลเรื้อรังเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับถ้าไม่ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเสียขาได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานหรือขาขาดเลือดเนี่ยจะเสียโอกาสเสียขาได้ครับ สาเหตุหลักๆของแผลเรื้อรังที่ขาหรือที่เท้าเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างครับอันแรกคือหลอดเลือดแดงอุดตันฮะเมื่อหลอดเลือดแดงอุดตันก็เหมือนท่อน้ำที่ไปเลี้ยงต้นไม้ตีบตันดังนั้นเลือดไปเลี้ยงต้นไม้น้อยต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาครับก็เกิดแผลได้เป็นนิ้วเท้าดำเน่าหรือแผลเรื้อรังไปถูกอะไรนิดๆหน่อยๆแผลไม่หาย 2. เป็นหลอดเลือดดำครับเช่นเส้นเลือดขอดเป็นนานๆเข้าขาก็จะดำเพราะเกิดจากการซึ่งเลือดไปคั่งอยู่ที่ขาครับ 3. เป็นเส้นประสาทเสื่อมโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะพอเป็นเบาหวานก็เกิดอะไรฮะเกิดเท้าชานะครับเพราะฉะนั้นไปถูกนั่นถูกนี่ก็ไม่รู้ตัวครับและประกอบกับเบาหวานเนี่ยการติดเชื้อจะมีโอกาสสูงการสมานแผลไม่ดีครับงั้นแผลก็หายช้าครับสาเหตุที่กล่าวไป 3 อย่างเนี่ยเรียกว่า 80-90% ของแผลเรื้อรังที่ขาแล้วครับแต่มีสาเหตุอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นมะเร็งของผิวหนังอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งส่วนมากมักจะเป็นแผลบนก้อนของเนื้องอกและอันนี้เป็นแผลอยู่บนก้อนนั้นครับ